เพลงนี้มอบให้น้องชายของผมเลย ถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเผลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้น
ถ้าแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลถ้าแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปหากันทำไมบังเอิญอยู่ตรงนี้ พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่ทำไม่ได้เลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์
ทุกทุกคนครับว่ามา
ใกล้ กันจะไม่คิดไกลใกล้ กันที่จะห้ามใจคนไกลตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหม เธอ ใกล้เธอ มาสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนยิ่งแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว ก็โกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกล กับเธอ ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรได้ใช่ไหม มีแค่ฉันคนเดียวเลยที่คิดไกล เธอไม่ต้องเข้าใจแค่อย่าโกรธกัน
ฉันจะไม่คิดเธอไม่คิดแต่มันทำไม่ได้เลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ผิดที่ได้ไหม ฟัง
ใกล้ กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหม เธอ
ไป เธอ รักสักเท่าไร
ยิ่งดู
เหมือนยิ่งแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว อย่าโกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไป พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำยังไงพวกเราใกล้กันแค่นี้ แค่เป็นเพื่อนที่ดีก็ดูที่ยากเกินไปโอ้โห แค่ไหน ที่ไม่ใกล้กันเพราะฉันเกินจะห้ามใจใกล้ กัน หมดใจไม่ไหว
ใกล้ กันที่จะเห็นกันใกล้ กัน
ที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว
พอเข้าใจบ้างไหม
เธอใกล้เธอมันก็ทำให้ เหมือนยิ่งแสนไกล แต่ว่าลืมเก็บไว้ไม่ไหว กระโดดได้ไหมถ้าฉันเสียใจ กับเธอ
เกียร์คุณมีปัญหาผมรู้เลย มันช็อตใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ของผมมีช็อตมานิดนึงเหมือนกัน <laughs> แล้วแล้วเขินมากคือมอบเพลงนี้แด่น้องท่อนแรกกูผิดเลย เขินเลยเสียฟอร์มนะเนี่ย
พี่ครับช่วยด้วยหูตื้อมากตอนนี้
ครับผมเป็นไงครับทุกๆคนครับดนตรีเพราะไหม บอกเลยว่าอันนี้ขอพูดจริงๆนะครับว่าเราอ่ะเป็นได้แค่คิดครับคิดว่าอยากจะให้เพลงมันเป็นแบบนั้นคิดอยากจะให้เพลงมันเป็นแบบนี้แต่เอาจริง โลเทคโนโลยีมากๆนะครับ Microsoft Word ผมยังใช้ไม่เป็นเลยนะครับนั่นหมายความว่าการที่เราจะสร้างสรรค์ดนตรีขึ้นมาจริงๆที่ใช้ได้งานจริงอะครับ พวกผมสองคนไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ทีมงานนะครับกว่าสามสิบชีวิตที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับผมและแน่นอนครับครับผม และแน่นอนนะครับพวกเราได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากทีมงานของ จี เอ็ม ที วี จาก Riser Music ขอเสียงให้พวกเขาหน่อยครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่ง ที่รู้สึกว่ารู้สึกดีใจรู้สึกโชคดีที่เราได้บังเอิญรู้จักกับพวกเขาแล้วก็พวกเขาก็เอ็นดูเราทั้งสองคนด้วยพี่สิงห์
ใช่ครับผม
นั่นก็คือครอบครัวของ The Golden Song นั่นเองนะครับ รักมาก สำคัญมากนะครับเพราะว่าทีมงานทุกๆคนที่อยู่ทางด้านนั้นก็คือมาจากทีมงานของ The Golden Song ทั้งหมดเลยแล้ววันนี้มาให้กำลังใจกันแทบจะยกมาทั้งรายการเลยนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งบุคคลครับที่ผมรู้สึกว่าโชคดีนะที่บังเอิญได้รู้จักกับเขา โชคดีที่เขาเอ็นดูเราเหมือนลูกศิษย์ เป็นใครไปไม่ได้เลยครับครูหนึ่งจักรวาลนั่นเองนะครับ มาด้วยวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยผมขอไฟดูหน่อยได้ไหมครับว่าท่านอยู่ไหนอะครับ ตรงไหนเอ่ย
นู่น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 คุณคุณคุณก็มองไปนู่น
อ๋อโอเคมองมองไม่เห็นจริงๆอาจารย์สมจิตสวัสดีครับเฮ้ <laughs> หยอกครับวันนี้อาจารย์มาให้กำลังใจด้วยนะครับผม
อู้เล่นแบบนี้ผมโกรธนะ
แซวเล่นเป็นเอ็ดพี่เกลือชอบแซวเราก็ขอบ้างเฮ้ยวันนี้ที่ของเราเว้ยเอาแซวได้ อาจารย์ครับ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าสอนแล้วก็บอกอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเกียรติกับพวกผมสองคนมากถ้าอาจารย์จะมาขึ้นบรรเลงกับพวกผมสักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ ผมไม่ให้ตอบฮะผมให้เสียงกรี๊ดกดดันเลยขอเสียงให้อาจารย์หนึ่งจักรวาลหน่อยครับโอ้มาครับ โอ้ อาจารย์ครับขอบคุณมากๆเลยครับผม ดูทางให้อาจารย์เดินเดินดีๆด้วยให้อาจารย์สะดุดอะไรเลยนะ
ตาก็ไม่ค่อยดี
อะไรนะฮะอาจารย์
ตาก็ไม่ค่อยดี
โอเคอยู่อาจารย์ไปรุ่นเลย